รถใหญ่จัง พอแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่มขนะคะ แถวกังสดาล ตอนนี้เรากำลังจะไปกิน ปากหม้ออะไรนะ อะไรปากหม้อนะเธอ ข้าวเกรียบปากหม้อเหรอ
ทำไม ปากหม้อนี่แหละ
อ๋อปากหม้อ จะไปกินปากหม้อนะคะ ซึ่งเป็นร้านเด็ดร้านดังค่ะเราเคยไปกินแล้วช่วงที่เราอยู่ขอนแก่นนะ ตอนนี้กลับมา แล้วเพื่อนพาไปกินอีก <laughs> เดี๋ยวจะพาไปดูว่าปากหม้อร้านเนี้ยโคตรเด็ดเลยค่ะ เดี๋ยวไปลองชิมด้วยกันนะคะ ทุกคนไปไป โอเค ไปค่ะ ไปกันเลยโกโก้ นี่ ตึงชึง ไปจ้า ตอนนี้หาที่จอดรถนะคะทุกคน แล้วก็เนี่ยร้านปากหม้ออยู่แถวนี้แหละค่ะอยู่ตรงนี้ อยู่ข้างรั้วมขตรงฝั่งกังสดาลตรงวัดอดุลนะคะ ตรงข้ามกับอีฟแอนด์บอยเลยนะ แต่ว่าอาจจะหาที่จอดรถยากนิดนึง ไม่นิดอะค่ะ หาที่จอดยากมาก ถ้ามามอไซค์อะจะดี แต่แถวนี้หาที่จอดยากแบบยากจริงๆ ขนาดมอไซค์ยังไม่ค่อยมีที่จอดเลยนะ อันนี้เรื่องจริง ทีนี้เพื่อนก็ต้องวนรถจ้ะ เพื่อหาที่จอดจ้ะ
เอาแบ่งเลยไหมล่ะ
<laughs> น่าจะได้เลยนะ
ได้แล้วเขายังจอดเลยเนี่ย
อุ้ยน้องเหลือง นี่เขาจะออก
อยู่ไหน
นั่นไงข้างหน้าเรา นั่นเห็นไหมเสื้อฟ้า
อ๋อ
เย้
ช่องนี้ดิ
โอเค นี่ร้าน อุ้ยเธออันนี้คือร้านมาเปิดใหม่เหรอ
มันคือร้านอะไรอ่ะ
ร้านชาไข่มุก ชาไข่มุก ต้องถามน้องแจน น้องแจนต้องเคยกินแน่เลย ชาไข่มุก ร้านชาไข่มุกเหรอ
อ๋อเอาดิ จะกินตอนนี้เหรอ
มันอร่อยเหรอ กินข้าวแล้วก็กิน
กินข้าว
ถึงแล้วนะคะ ร้าน ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ
มานานนี่ก็ได้
ฉันอยาก
ทำขวดมาขอหน่อย
ทำเครื่องหมายเลขศูนย์ ที่ต้องการเหรอ
จำวิธี
หรือว่าวง
ไม่ถ่ายตอนสั่งเหรอ
ทุกคน ฉันอยากให้ทุกคนเห็น
ทำเครื่องหมายเลขศูนย์
เขา บอกให้วงใช่ไหม แล้วฉันอะก็ทำเครื่องหมายเลขศูนย์
มาเอ้ย สติ
ธรรมดาดีกว่า
โอ้ยตลกอะ
หรือพิเศษดี
ธรรมดาเธออย่าวู่วามเดี๋ยวเธอไปกินตั้งหลายร้าน
อ๋อโอเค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 
อย่าวู่วาม
โอเค เพื่อนเตือนสติแล้วหนึ่ง
เออ อย่าวู่วามจ้า
ต้อง
ต้มยำ
วงแบบนี้เนาะถึงจะถูก
เออถ้า
อันนี้ถูกไหม
ไม่ใช่ วงนี่ไงพี่ฝ้ายมันมีกอไก่กอไข่อยู่
เลือกน้ำซุป น้ำซุปอะไรอร่อยสุด กระดูกหมู
ตลกกับพี่ฝ้าย
โอ้ยฉัน
ขีดไม่ออก โอเค นันแจนบอกว่าห้ามวู่วามเพราะฉะนั้นกินน้ำเปล่า
อ๋อ
เออ เพราะว่าเธอจะไปกินชาไข่มุกใช่ไหม
แน่นอนสิจ๊ะ
เออ
เขียนชื่อด้วยเหรอฉันก็เขียน
ต้องเขียนไหมล่ะแม่
หนึ่งสอง
เพราะว่าเราสามคน
มันจะบ่ได้กินเด้
เรามาสามคน
11
อ่ะทุกคนอันนี้ <laughs> เมนูนะเมื่อกี้คือตัวอย่างที่ผิดนะ การเขียนเมนูที่ผิดนะเมื่อกี้อันนี้ วงกลม โอเค ต่อไปนะโอ้มีแดดฉันไม่เจอแดดหลายวันแล้วนะ
อืมใช่มันจะได้อะไรมาแล้ว
อันนี้ก็คือเป็นกล้อง
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
อ๋อ อุ้ย เอาก็นึกว่า
ชอบอ่ะ นี่ค่ะเขาจะมาเป็นเราเลือกเป็นซุปกระดูกเขาก็จะมาเป็นซุปกระดูกแบบนี้นะคะแล้วก็เป็นซุปต้มยำแล้วก็จะมีตัวมาให้แบบนี้เราเลือกตัวว่าจะเอาแบบไหน ส่วนของ
จะสั่งไปกี่อย่าง อันนี้เธอ ก็เพิ่มตังค์ไงเออว่ะลืม
เอาไหมแบ่งไป
เราสามารถปรุงน้ำซุปเพิ่มได้นะคะนี่เขาก็จะมีเครื่องปรุงไว้ให้
ค่อยมาแบ่ง เอานี้ลงก่อน ลืมไม่ได้สั่งนะ ว่างงอยู่ว่าเพิ่มตังค์ไง
อืม
สองคนนี้นำหน้าไปแล้วค่ะแสบโบ กะสิแสบอยู่ตัวเนาะ
อยากกินแสบอยู่ตัว
แสบแสบ แสบอยู่
แสบหลาย
แสบหลายแสบหลายโอ้ยโอ้ยฮอนฮอนฮอนเป่าในเด้อ
สงสารอ่ะสงสารตัวเอง
อันนี้เป็นปกติเนี่ยอันนี้คืออาการปกติของพวกเรา ขอพริกหน่อยนะคะ พริกเขาไม่เผ็ดหรอ
ยังไม่กินอีก
โอเค
ต้องทำใจให้ชินนะ
ไปกินก่อนนะ
กระเทียมน้ำพริกเป็นต้มยำ
กินหมดแล้วค่ะอร่อยมาก อยากจะสั่งกลับบ้านไปเวฟกินที่บ้านเลยอ่ะ
ใช่
อร่อยมาก
เอากินร้านไหนพี่ฝ้าย
หลังจากนั่นไงนู่นสีส้มๆหลังจากกิน ข้าวเกรียบปากหม้อเสร็จแล้วน่ะข้างมั่งมีอ่ะ
บัตรเฟิร์สทีเหรอ หรือว่า
ตรงนู้นที่มันเกิดมาที่มันเกิดใหม่
แ
<laughs> ที่มันเปิดใหม่
กสโตโนมีพี่ฝ้ายบอก
เราจะไปกิน ชาไข่มุกค่ะใช่ค่ะ ตรงข้ามรถเรา วิระวังรถนะ
ก็ขับกันเร็วเร็ว
เออ
เร็ว
ไปกันเลยค่ะนี่เรามากินชาไข่มุกต่อที่ร้าน กาส กาสโตโนมีอ่านออกอยู่นะ กาสโตโนมี ชัวร์ไหมไม่ชัวร์ไม่ชัวร์
ไม่ร้านชาไข่ Coffee and Pastry นะ ร้านกาแฟ
นี่ชาไข่มุกไหม
ไม่ใช่กาแฟ
อ๋อ อันนี้เป็นร้านกาแฟนะทุกคน ไม่ เราอยากกินชาไข่มุกค่ะเราไม่กินกาแฟตอนนี้เนาะ ขอโทษนะทุกคนพี่คิดว่ามันเป็นชาไข่มุกมันเป็นร้านแล้วแต่งสติกเกอร์กลมๆอ่ะ <laughs> ขอโทษ บ้าบอ แต่อันนี้คือไข่มุกของแท้ นะ ใช่ใช่อันนี้ไข่มุกของแท้อยู่มันชื่ออะไร บัตเฟิร์สที
อันนี้ก็ไข่มุก
แต่อันนี้มีไหม อันนี้คือไข่มุก ร้านโจ
ไม่ได้กินอันนี้นะ
จะกินอันไหนอ่ะ อันนี้ดีกว่า
ไป
ไข่มุก <laughs> บ้าเอ้ย
บ้าเอ้ย6 โมงเย็นเขาปิด
ปิดแล้วเหรอ ยังไม่ปิดใช่ไหม เอา ที่มีไข่มุก brown sugar ชานมไต้หวันค่ะ ค่ะ ตึ้งตึ้งมีอะไร อุ๊ย น่ารักจัง เหมือนกว้างขึ้นไหมอ่ะ อันนี้แบบอ๋อ เขาเป็นร้านอันเนี้ยค่ะทุกคน ติด เคสโทรศัพท์อะค่ะตัวติดเคสอะ อันนี้ brown sugar ใช่ไหมคะ
อันนี้หวานพอดีนะคะ
ค่ะเอา
ก็ของฉันน่ากินว่ะ ไข่ แน่นอนสิฉันเห็นแล้ว
นี่ <laughs> มีความแบบแน่นอนสิ
มีความขิงล่ะ
ปึ้งชึงได้แล้วชาไข่มุก
ขอเอา
ไหนลองชิม
ขอถุงหนึ่งปืน เราจะไปต่อ
ไปดูที่รถตัวเองกันเลย เป็นยังไง ไปจ้า ไปกันต่อไปกันเลย
เอออะ สตรอเบอรี่
Enjoy
มันจอย
Enjoy eating
โทษนะคะ
แซ่บ ค่ะ ไม่รู้ <laughs> ลืม ไม่รู้ ขอโทษนะ
ขอโทษเด้อบอก
เออ อ่ะ อ๋อ แล้วเราอยู่ไหนเอ่ย อยู่นู่น ตลกอ่ะ พวกเราอ่ะ จะเข้าตั้งสองร้าน ไม่ใช่ร้านชาไข่มุกสักอัน
เราเขาจำได้
เขิน แต่ไม่เป็นไรนะ พี่ไม่ได้อยู่ขอนแก่น
ใช่
บรรยากาศตอนเย็นกังสดาลนะคะ ประมาณนี้เลย วันนี้มันเป็นหยุดยาวแล้วคน
ไม่ได้ สั่งมาจากในเมือง
อาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าหยุดยาว
ไอ้ฉันไปทางไหนดีเนี่ย
รอก่อนนะ รอก่อนนะ
สาวพี่ฝ้ายสาวมา เกือบตายหลายทีแล้ว
มาเร็ว <laughs>
เขาอ่ะ
ไปกันค่ะ โอเคค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ เราก็จะ ขอลา ทุกคน แค่นี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเรากำลังจะกลับแล้ว โอเค ฝากทุกคนกดไลค์กด ติดตามให้เราหน่อยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ